สองชุดนี้ก็แม่นเข้าตรงๆ 5 งวดติด ล่าสุดมาครบ 3 ตัวตรงและ 2 ตัวล่าง งวดนี้จับตาชุดนี้มีแผงแตก งวดวันที่ 1 มีนาคม พุทธศักราช 2565 สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคน สำหรับวันศุกร์ที่ 18 กุมภาพันธ์ 2565 แน่นอนค่ะสำหรับวันศุกร์สุดหรรษาดีๆแบบนี้ ก็จัดไปอีกหนึ่งแนวทาง ที่ป้าป๊ะขอเน้นย้ำว่าเด็ดและปังไม่แพ้ใคร เพราะชุดแรกก็เข้าตรงๆมาแล้ว 5 งวดติด ส่วนอีกชุดอีกสำนักก็สมหวังต่อเนื่องเป็นงวดที่ 4 ติด นั่นก็คือชุดเลขสุดแม่นของตาไข่บันดาลทรัพย์ ณ วัดศรีทรงธรรม จังหวัดอุดรธานี ที่จากผลงาน 5 งวดล่าสุดถือว่าให้เลขตรงเป้า ส่งผลให้ลูกศิษย์ลูกหาทางอุดรธานีเขายิ้มหวานไปตามๆกัน โดยประเดิมความแม่นความปังเริ่มต้นในงวดวันที่ 16 ธันวาคม 64 ที่ชุดเลขปลายประทัดที่มีการเปิดเผยก็มีครบทั้งเลข 8 และ 3 มิหนำซ้ำชุดเลขอ่างน้ำมนต์ที่อยู่บริเวณด้านหน้าของตาไข่บันดาลทรัพย์ ก็เกาะกลุ่มสวยๆ ทั้ง 83 และ 35 โดยเฉพาะคู่ 3553 ถือว่าเกาะกลุ่มและแยกตัวออกมาชัดเจนมาก ต่อเนื่องในงวดส่งท้ายปีเก่า 30 ธันวาคม 64 ก็ถือว่าปังสุดๆ เพราะชุดเลขอ่างน้ำมนต์ที่มีการเปิดเผยเมื่อช่วงท้ายๆก่อนวันหวยออก ก็มีชุดเลข 068 ที่เกาะกลุ่มและลอยเด่นชัดเจนมาก เอาเป็นว่า 2 งวดล่าสุดชุดเลขอ่างน้ำมนต์ตาไข่บันดาลทรัพย์ถือว่าไม่ธรรมดาจริงๆ ต่อเนื่องในงวดที่ 3 งวดวันที่ 17 มกราคม 65 ชุดเลขอ่างน้ำมนต์ก็มีคู่ 95 ที่จับคู่และลอยแยกตัวออกมาชัดเจนมาก เอาเป็นว่าถ้าในงวดนั้นใครหาซื้อได้หาซื้อทัน ก็คงยิ้มหวานไปตามๆกัน ต่อเนื่องความปังในงวดที่ 4 งวดวันที่ 1 กุมภาพันธ์ 65 ชุดเลขอ่างน้ำมนต์ก็มีครบทั้ง 0 และ 8 ว่าไปแล้วก็ไม่ธรรมดาจริงๆ มีเลขเข้ามาแล้ว 4 งวดติด ต่อเนื่องในงวดที่ 5 งวดวันที่ 17 กุมภาพันธ์ 65 ที่เพิ่งผ่านมาสดๆร้อนๆ ชุดเลขอ่างน้ำมนต์ที่ทางวัดเปิดเผย ก็มีคู่ 5775 ลอยเด่นชัดๆ ถือว่าไม่ธรรมดาจริงๆ มาครบ 5 งวดติดกันเลยค่ะ ยังไม่พอแค่นี้เพราะนอกเหนือจากชุดเลขของตาไข่บันดาลทรัพย์วัดศรีทรงธรรมที่ป้าป๊ะอยากเน้นย้ำว่าแม่นและเด็ดไม่แพ้ใคร ก็ยังมีอีกเจ้าอีกสำนักที่ให้โชคต่อเนื่องมาแล้วหลายสิบงวด แต่จาก4งวดล่าสุดถือว่าปังและแม่นอย่างต่อเนื่อง นั่นก็คือชุดเลขอ่างน้ำมนต์ของฤาษีเณรธาตุพุทธคุณ ณ อาสมฤาษีเณรจังหวัดพระนครศรีอยุธยา โดยเริ่มต้นความเฮงความปังในงวดส่งท้ายปี 64 งวดวันที่ 30 ธันวาคม 64 ที่ชุดเลขอ่างน้ำมนต์ที่มีการเปิดเผยก็มีเลขลอยเด่นชัดๆ ทั้ง 0 6 และ 8 รวมทั้งชุดเลขปลายประทัดอีกชุดที่เขาเปิดเผยก็มีเลข 068 ที่บังเอิญไปตรงชุด 3 ตัวบนในงวดนั้นเด๊ะๆ ต่อเนื่องในงวดวันที่ 30 มกราคม 65 ที่ชุดเลขอ่างน้ำมนต์ที่ทางอาสมเปิดเผย ก็มีคู่ 249 และ 753 ลอยเด่นชัดๆ เอาเป็นว่าถ้าใครตัดเล่น 92 จากชุด 249 ก็คงสมหวังไปตามๆกัน และถ้าดวงดีจับเล่นคู่ 59 ด้วย ก็คงสมหวังครบชุดทั้งบนและล่าง ต่อเนื่องในงวดวันที่ 1 กุมภาพันธ์ 65 ซึ่งถือเป็นงวดที่ 3 ติด ที่ชุดเลขในอ่างน้ำมนต์ของฤาษีเณรก็มาครบทั้งชุด 3 ตัวหน้า 942 และ 3 ตัวท้าย 485 ว่าไปแล้วงวดนี้ก็น่าเสียดายสุดๆ เพราะถ้ามีศูนย์อีกตัวแทรกกลางระหว่าง 3 กับ 8 ก็คงมีคนเฮลั่นทั้งชุด 3 ตัวบนและ 2 ตัวล่างเป็นแน่แท้ ต่อเนื่องความปังความเฮงในงวดวันที่ 17 กุมภาพันธ์ 65 ที่เพิ่งผ่านมาสดๆร้อนๆ ชุดเลขอ่างน้ำมนต์ที่มีการเปิดเผยก็มีครบทั้ง 597 และ 57 ถือว่าไม่ธรรมดาค่ะ เลข 6 ตัวมาครบทั้ง 2 รางวัล สาธุค่ะ เอาเป็นว่าเพื่อนๆคนไหนเป็นสายเลขอ่างน้ำมนต์ นอกเหนือจากชุดของหลวงปู่สุดและอาติสำเภาทองณวัดใหม่40,000 ที่เข้าต่อเนื่องมาแล้ว 31 งวดติด ก็ยังมีชุดของตาไข่บันดาลทรัพย์วัดศรีทรงธรรม และชุดอ่างน้ำมนต์ของฤาษีเณรธาตุพุทธคุณ ที่เด็ดและปังไม่แพ้กัน ดังนั้นงวดที่จะถึงนี้ห้ามพลาดเด็ดขาดค่ะ ยังไงป้าป๊ะจะพยายามตามให้ รับรองว่าไม่ผิดหวังแน่นอน สุดท้ายนี้ป้าป๊ะก็ขอเรียนเชิญเพื่อนๆทุกคนที่มีจิตศรัทธา เพื่อร่วมทำบุญกับทางวัดและทางอาสมฤาษีเณรด้วยนะคะ ทำบุญวันละนิดสะสมบุญกันไปเรื่อยๆ ยังไงก็ขอให้เพื่อนๆทุกคนสมหวังปังๆเฮงๆกันนะคะ สาธุ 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 ถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์ กดติดตาม กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้ป้าป๊ะด้วยนะคะ เจอกันคลิปหน้าค่ะ รวยๆเฮงๆนะคะ จุ๊บๆ